ความเจ็บป่วย มักนำมาซึ่งความเจ็บปวดเสมอ ความเจ็บปวดทางใจของคนที่รักเรา และความเจ็บปวดทางกายที่ทำให้ชีวิตต้องทุกข์ทรมาน แต่ในความทุกข์นั้นจึงมีคุณค่าของชีวิตที่ควรได้รับการดูแล Palliative Care ที่โรงพยาบาล Nakornthon บริการรักษาผู้ป่วยแบบประคับประคอง ให้บริการดูแลโดยสหสาขาวิชาชีพ รักษาและบรรเทาอาการปวดโดยแพทย์เฉพาะทางร่วมกับทีมสหสาขา พยาบาลด้านการดูแลประคับประคอง วางแผนการพยาบาลผู้ป่วยแบบเฉพาะราย ให้คำปรึกษาด้านโภชนาการที่เหมาะสมกับผู้ป่วย โดยนักกำหนดอาหาร ฟื้นฟูสภาพร่างกายผู้ป่วยโดยนักกายภาพบำบัด แนะนำการใช้ยาอย่างถูกต้องและปลอดภัยโดยเภสัชกร ให้คำแนะนำในการวางแผนการจัดการสุขภาพล่วงหน้า เพื่อให้คนรอบข้างไม่ลำบากใจในภายหลัง เติมพลังบวกให้ผู้ดูแล ลดความเครียด เพิ่มความเข้าใจ เสริมพลังทางใจให้กับผู้ป่วย ติดตามให้คำแนะนำเพื่อการรักษาอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงการติดตามดูแล แม้ในวันที่ยากลำบาก เพราะมากกว่าการรักษาโรค คือการรักษาคุณภาพชีวิต Palliative Care ที่โรงพยาบาล Nakornthon อยู่เคียงข้างทุกช่วงเวลาของชีวิตด้วยความเข้าใจ